โอ
อืม้
ไปถ่ายหนังสือเพื่อนเดินทางครับผมใช่ก็มีโอกาสได้ไปที่
เพื่อนเดินทาง แฟรงก์เฟิร์ตก่อน
แฟรงก์เฟิร์ตที่เยอรมันแล้วก็ไปที่อิตาลีไปกรุงโรมครับผมใช่
หลายประเทศเลยนะ
ไปสองประเทศ
อ่า
กี่วัน
แต่ก็โอ้ก็มีโอกาสที่ดีมากครับขอบคุณหนังสือเพื่อนเดินทางที่แบบจัดแฟชั่นเซ็ตนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เราได้ไปถ่ายแบบด้วยกัน
ใช่ค่ะ
เป็นโอกาสอะไรยังไงครับ
เป็นคอนเซปต์อะไรยังไงคะ
ก็ตามสไตล์ของเพื่อนเดินทางค่ะก็จะเป็นเหมือนแบบแนะนำสถานที่ท่อ่งเที่ยวใช่
อืม ใช อืม
มีคนแอบแซวว่าเอ๊ะจะครบ4 ปีคู่จิ้นหรือเปล่าเลยแบบเหมือนแบบเที่ยวกันอะไรอย่างนี้
อืม
โอ้ยไม่
แม่
ไม่ไปถ่ายอันนี้เราไปทำงานกันเนาะ
ครับ
แต่ภาพส่วนใหญ่เหมือนจะไปเที่ยวกันซะเยอะเลยนะ
ก็จริงๆแล้วเป็นภาพของคุณแม่มากกว่าแล้วที่ไปช้อปปิ้งกันอะไรเงี้ยฮะ
จริงๆค่ะ
พวกผมก็แบบไปถ่ายแบบกันแล้วคุณแม่ก็แบบเออเดี๋ยวไปช้อปปิ้งเพราะว่า คุณแม่ก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะเพราะว่ามันเป็นใจกลางแหล่งช้อปปิ้งด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ด้วยการที่โรมเป็นแบบ เป็น city ที่มีที่ท่องเที่ยวเยอะมาก เพราะฉะนั้นกว่าจะถ่ายแบบเสร็จค่ะเราต้องแบบขับรถวิ่งวิ่งวิ่งไปถ่ายแบบเนี้ยค่ะก็เลยแบบอาจจะไม่ได้เที่ยวเยอะเท่าแม่อืม
ใช่ แต่สวยสวย ไปกันทั้งหมดรวมๆทั้งหมด5 ถึง 6 วันครับอืม
มีภาพหนึ่งที่เขา
ถ้าไม่รวมมาเดินทางนะ
ญาญ่าช้อปปิ้งนะเดชน์ถือถุงตามอะไรอย่างเงี้ย
ถุงผมถุงผมถุงแม่บ้างอะไรเงี้ย
ใช่คือมันเป็นช้อปปิ้งเป็นห้างที่ถุงเขาเป็นแบบนั้นค่ะ ของพี่ณเดชน์ซื้อเองถุงไม่ได้เป็นของหนูสีชมพูของ
ไม่ใช่นึกว่าญาญ่าช็อปแล้วเดชน์ช่วยถือถุงตามอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าหนักผมก็ต้องช่วยแหละครับพี่
Gentleman
คนก็แต่ว่ามันภาพไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยชวนจิ้น
อ่า ครับผมขอบคุณครับ
ก็ถ้าอยากดูว่าแบบภาพมันจะออกมายังไงต้องซื้อหนังสือค่ะ
ถูกใช่เพราะแฟชั่นเซ็ตนี้สวยมากฮะแล้วก็รวมบวกกับสถานที่ที่ไปถ่ายด้วย
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นแฟรงก์เฟิร์ตจะเป็นแฟรงก์เฟิร์ตจะเป็นเอเดนโคเปนนะฮะหรือ่ว่าจะเป็นที่กรุงโรมนะผมโอ้โหกรุงโรมนี่มีประวัติศาสตร์ที่
ใช
น่าติดตามมากแล้วก็ถ้าใครมีโอกาสไปก็อยากจะชวนไปเพราะว่าสวยมากจริง
สวยมากค่ะ สุดยอด
มีแต่ไปทำงานมี plan จะไปเที่ยวอะไรกันยังไงบ้างไหมคะสองคน
ๆก็
โอ้
ไม่น่าต้องรอว่าจะว่างกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยด้วยครับ
ใช่เมื่อไหร่จะว่างใช่ค่ะต้องถือโอกาสตอนที่ไปทำงานแล้วก็เที่ยวไปด้วยมากกว่า
ใช่ ใช่
ตอนนี้ก็ยังไม่ว่างไม่มีช่วงว่างเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ไปกันสองครอบครัวตลอดเป็นไงบ้างคะสองแม่ช่วยกันดูแลเป็นไงบ้างคะ
<laughs> ดีครับดีครับ
<laughs> นี่ค่ะแม่บอกว่าถ้าลูกๆไม่ได้ไปถ่ายหนังสือก็คงไม่ได้ไปเที่ยวกันค่ะก็
แล้วคิดถึงอาหารไทยไหมคะไปกันอาทิตย์นึงอะไรอย่างงี้
โหกินแต่อาหารไทย
ก็มีนะครับอยู่ที่นู่นนะฮะ
อาหารไทยทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
อาหาร อิตาเลียนไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่ครับต้อง พอไปเจอร้านอาหารไทยนี่สั่งพวกส้มตำพวกอะไรหมดเลย
ใช่ค่ะทานอาหารไทยทุกวัน
มีถ่าย Rising Sun กี่วันยังไงบ้างคะ
อืม
ละคร
ช่วงนี้ก็ อาทิตย์ละ ก็มีคิว3 วันฮะ
อ่า
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยครับผมใช่แล้วช่วงนี้ก็แบบว่า ช่วงแรกๆก็จะไปเป็นทางพี่โอกับพี่แต้วซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมใช่
เราก็เลยว่างๆว่างระหว่างที่
ก็ใช่ก็เรียนด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็น่าจะไปญี่ปุ่นนะสำหรับ Rising Sun จะไปญี่ปุ่นประมาณเดือนพฤศจิกามั้งครับน่าก็ไปกันโอ้ขนขยงนักแสดงไปเยอะมากเลยครับครั้งนี้
ไปอีกรอบนึง
ไปอีกรอบหนึ่งเพื่อจะเก็บให้ได้ทั้งหมดเท่าที่ทำได้ใช่
ฤดูใบไม้ผลิค่ะ
ใช่ไปไหมผิด
จะมีละครเรื่องอื่นอีกไหมครับคุณ
หนู
ย่ามีดาวเรือง
ดาวเรือง วันศุกร์นี้วันที่12หาแน่นอนค่ะ
อะไรอย่างเราทุ่มอะไรไปกับดาวเรืองบ้างยังไงคะลูกพี่เรือง
โอ้ คือหนูว่านิสัยติดของไอ้เรืองติดมากับหนูสักพักเหมือนกันค่ะก็ หนูได้ความแสบมากขึ้นนะคะก็น่าจะเห็นได้ในละคร
ณเดชน์สังเกตความแสบของลูกพี่เรือง
คงได้อะไรจากอาจารย์หลายๆคนมาที่กองนะไม่ว่าจะเป็นหมอกล้องนะฮะจะเป็น่พี่เอนบุญนาคนะครับผมแล้วก็พี่แจ็คแฟนฉันและใครอีกหลายๆคนนะพี่เกมอย่างนี้ครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าแต่ละคนน่ากลัวมากครับผม
นี
เป็นไงฮะเรา
ในเรื่องมุกและชั้นเชิงนะ
รู้สึกเลยว่าติด
เจอย่าเป็นไง
ย่าเป็นไงเจอ
คุณณเดชน์รู้สึกได้ใช่ไหมว่าติดมาเยอะ
ก็มีแบบเหมือนแบบเป็นทอมๆอะไรเงี้ยมาอะไรเงี้ย
ติ๊กมายิงเล่นไหม
ไม่มี
อันนั้นหนูไม่
ห้าว มาเลยใช่ไหม
ห้าวฮะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ยังไงนะยังไงนะ
ยังไงนะ
แล้วณเดชน์มีเรื่องใหม่ไหม
ตอนนี้ยังครับตอนนี้ยัง
โอเคไหมคะ
ขอบคุณครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับช็อปใหม่ของ Dior ด้วยนะคะ เพราะว่า
สวยมากนะครับช็อปสวยมาก
โอ้พวกเราก็แบบว่ามันเหมือนกับสถานที่จะใหญ่ขึ้นนะคะ อยู่ที่พารากอนตอนนี้ก็แบบพวกเราก็เป็นแฟนๆ Dior อยู่แล้วค่ะก็ใช้เสื้อผ้าแบรนด์
ครับ
Dior บ่อย เพราะว่าเป็นเสื้อผ้าที่สวยสวยงามเรียบหรู
วันนี้ถูกใจชิ้นไหนยังไงหรือยังคะพี่นัท
ยังไม่มีโอกาสได้ดูแบบว่าเห็นทั้งหมดเลยนะคะแต่รู้ว่าเข้าไปแล้วรู้สึกกว้างโล่งสบายๆดูแล้วแบบสบายตาแล้วก็มีของให้เลือกเยอะนะคะวันนี้ผู้คนเยอะ
รู้สึกอยากเสียตังค์เข้าไปแล้ว
ใช่กระเป๋ารองเท้าแล้วก็ตัวเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่สวยดีเหมือนกันค่ะใส่ได้จริง
รู้สึกอยากเสียตังค์ <laughs> ครับ
พี่อ้ำสบายใจนะ
หา
ที่พี่แอนเอ้ยพี่แอนว่าพี่นัทไม่ได้แบบว่าชอบชิ้นไหน
คือเดี๋ยวเขาคงมาเลือกของเขาเองอะครับปกติเขาก็จะมาเลือกแบบว่าต้องใช้เวลานิดนึงแต่วันนี้อาจจะไม่ได้มีเวลาเดินดูของเท่าไหร่ครับแต่ว่าช็อปสวยมากทั้งที่พารากอนเอ้ยไม่ดิเอ็มโพเรียมไปมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ยังกลับบ้านเนี่ย ครับ
อ่าฮะ
ครอบครัวบันเทิงบอกว่าได้ข่าวว่า
เรื่องจะแต่งงานไปดูเลิกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่นัทบอก
มีเลิกแต่งงานแล้ ว
ยังไม่ได้ดูฤกษ์เลยแค่จริงๆแล้วฤกษ์เนี่ยมันก็มีไปเรื่อยๆแหละคือแบบว่าจริงๆมันไม่มีวันไหน
อืม เลิกคือความเหมาะสมเวลาที่เหมาะสมใช่ไหมครับจริงๆก็ไม่ได้แบบ
ใช่ใช่คือพอดีมันไม่ได้มีวันเวลาว่า แบบหมด deadline วันนี้แล้วไม่ได้แล้วคือไปได้เรื่อยๆเพราะว่าจริงๆแบบว่าอยู่ที่ความสะดวกด้วยความพร้อมค่ะตอนนี้ยังแบบทำงานแต่ว่าไม่ใช่เร็วๆนี้แล้วก็ไม่ได้อีกนานมากหรอกค่ะ แต่ว่าขอเวลาอีกนิดนึง
ควงกันไปดูที่ไหนมาพี่ที่คร่าวๆที่ว่าได้มาหลายๆเลิก
ยังไม่
จริงๆยังไม่ได้ดูเลิกที่ไหนเลย
ได้ดูค่ะ
ที่ได้ยินข่าวกันมาเนี่ยจะเป็นเพราะว่าคาด การกันไปอะไรอย่างนี้มากกว่าเห็นว่าปีนี้ก็คงจะถึงเวลาที่จะต้องมีเลิกที่ดีกันแล้วอย่างเงี้ย
อีกตั้ง 6 เดือนเนาะ
ใช่ครับ
เนาะกว่าจะสิ้นปีเนาะ
แต่ก็สักเดือนหนึ่งใน6 เดือนนี้เหรอ
<laughs> ยังไม่รู้ ยังไม่รู้วันไหน
ติดตามตอนต่อไป
ยังไม่ได้เตรียมหรือว่ายังไม่พร้อม
คือจริงๆไม่ได้มีการไปดูฤกษ์หรือไม่ได้มีการพูดคุยกันว่าจะเดือนพฤศจิกาอย่างที่มีข่าวนะหรือว่าจะภายในสิ้นปีนี้ก็คือว่าเอาเป็นว่าเราพยายามทำทุกอย่างให้มันพร้อมที่สุดก่อนเรื่องงานคือตอนนี้เราต้องเคลียร์ให้มันเรียบร้อยแล้วก็มันจะเป็นยังไงนะเนี่ยเราอาจจะมีคำตอบขึ้นภายในระยะเวลาซึ่งอาจจะไม่ต้องนานถึงขนาดนั้นก็ได้ครับ
ค่ะ
มีแอบเตรียมอะไรไว้ก่อนหรือเปล่า
ไม่มีครับก็ยังไม่มี
ไม่รู้ค่ะ <laughs> ยังไม่ได้ เรื่องฤกษ์ยามยังไม่มีละกันนะคะ แต่ว่าก็คงไม่ได้แบบว่านานมากอย่างที่บอกค่ะ เพราะว่ามันยังมีเวลาอีกหลายๆเดือนอยู่
ถามเดือนหน้าจะมีอะไรคืบหน้าไหมคะ
ถ้าถามเดือนหน้าจะชัดเจนกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ยังค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าจะไปเที่ยวกันก่อนไปเที่ยวไปแบบว่าได้มีเวลาพักผ่อนเป็นแบบที่ที่อยากไปก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะแบบเดี๋ยวพอถึงเวลาไหลไปเรื่อยๆเนี่ยก็ไม่ได้ไปสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นมีแหวน
ยืมเข้ามายืมเข้ามาไม่ใช่ของเรา
ไม่ได้ของ
ยืมเข้ามา
มีสปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์
เจอค่ะ
อ๋อไม่ได้ของพี่อ้ำใช่ไหม
โอ้ย
ชื่ออะไร
ไม่ใช่ครับถ้าขนาดนี้ก็คงตายครับคงเหงื่อตกอะครับ
เหมือนกันนะเหมือนกับต่างหู
อันนี้ยังไงครับไฟฉายเขาเรียกไฟฉาย
ค่ะก็เดี๋ยว
คือมาแล้วก็มองไม่เห็นนิดนึงครับ
ใช่
ไม่ได้แลกกัน
ที่ถามนานแล้วนั่นเนี่ย
ยังค่ะยังก็เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้สักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่ได้ซุ่มไม่ได้อะไร
มีไหมอ่ะเดี๋ยวดูอีกทีนึงค่ะเดี๋ยวคือแบบว่าบางทีอาจจะแบบว่าอ้าวแต่งแล้วเหรออะไรอย่างงี้ก็ได้ใครจะไปรู้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นประเด็นเลยนะคะ ถ้าอ้าวแต่งแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
พูดไปเรื่อยค่ะอย่าพูดอย่าพูดถามจนงงไง
นี่ก่อนนะครับสวัสดีนะครับลาทุกคนนะครับ
ชอบชิ้นไหนได้ support อะไรยังไงบ้างไหมคะ
อะไรนะครับ
เวลาคุณภรรยาชอบชิ้นไหนได้ support อะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็บ้างนานๆทีแต่เขาเป็นคนอันนี้ครับไม่เขาเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบครับนานๆทีฮะ
สบายใจนะคะ
อะไรนะฮะ
สบายใจ
อ๋อไม่ค่อยซื้ออะไรฮะแต่เวลาซื้อทีโหน่ากลัว
อ้าวฟังดูเกือบจะดีแล้วนะคะ
เป็นการสะสมยอดใช่ไหมคะ
มีอารมณ์แบบนิวกายสิทธิ์ไหมคะอุ้ยปิ๊บแล้วก็ของก็เด้งมาหาเลยอะไรอย่างเงี้ยเอาชิ้นนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เขาไม่ค่อยเป็นคนแบบนั้นนะฮะส่วนมากเขาจะกลัวผมซื้อมากกว่า
งั้นถามถึงชีวิตคู่หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างตอนนี้ happy ดีดูแบบว่า
น้องมาได้ชื่อยังคะ
อ๋อยังเลยค่ะ
เลยกำลังตั้งชื่ออยู่เลยฮะ
ทำไมคะเลือกยังไม่ได้
ยังหาชื่อที่ถูกใจไม่ได้แล้วมีตั้ง3ตัวเนี่ยโหยิ่งตัวเดียวก็ยากแล้วนี่3ตัวเลย
ค่ะหลายคนบอกว่าไม่ค่อยได้เห็นพี่แอฟเลย ในละครมีคิวมี Plan ว่าจะรับละครไหมยังไงคะ
ตอนนี้ยังค่ะ
อืม
ค่ะ
วางไว้นานแค่ไหนแฟนๆถามกันมาเยอะเหลือเกินว่าเมื่อไหร่จะรับละครสักที
ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ จริงๆมันก็เป็นความชื่นใจนะคะ ก็ไปไหนแล้วก็ ล่าสุดเดือนที่แล้วก็มีละครเรื่องรอยไหมกลับมารีรันอีกครั้งหนึ่งไปไหนก็คนก็ยังถามถึงก็ดีใจ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังทำงานกับสงกรานต์อยู่อะค่ะ
ค่ะ
รบกวนถามเรื่องทายาทนิดนึงนะคะ
<laughs> ยังไงคะ
ก็ผมพยายามอยู่ครับ <laughs> ก็เต็มที่ครับก็พยายามจะมีลูกให้ได้ภายในปีนี้ฮะครับแต่ก็มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะฮะ
อืม อืมขอโทษค่ะ
ฮะ
ก่อนหน้านี้เหมือนว่าจะมีลุ้นอะไรหรือว่า
ลอง
ก็ลุ้นอยู่แต่ว่าไม่ได้เครียดอะไรอะค่ะ ก็ปล่อยตามธรรมชาติค่ะ
ไม่ได้ไป ลองทดลองวิธีทางอะไรวิทยาการแพทย์อย่างอื่นใช่ไหม
ยังค่ะยังค่ะ
ล่าสุดมีข่าวว่าน้ำยายของที่ซีเค
<laughs> ตอนนี้ไปไหนก็ นะ <laughs> โดนถาม
ก็มีแต่คนถามครับทำไมยังไม่มีลูกอีกแต่งงานมาปีกว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เพิ่งมาเริ่มปล่อยประมาณสัก3 เดือนนะฮะ ใช่แต่ก็ลองดูครับอีกสักนิดหนึ่งถ้าไม่ไหวจริงๆก็คงอาจจะต้องพึ่งวิทยาศาสตร์ด้วยนะ
มีข่าวบอกมาว่าไปลองทำกิฟต์กันมาแล้วอันนี้เท็จจริงยังไงคะ
อ๋อไม่ค่ะไม่ยังค่ะยังเราธรรมชาติก่อนค่ะ
ยังเลย ยัง
เหมือนลองปล่อยไปแต่มันลุ้นอยู่แล้วก็มันไม่
ใช่ใช่ก็แบบสิ้นเดือนทีก็ลุ้นทีอะฮะนึกออกไหมฮะซื้อที่ตรวจมาก็ลุ้นที
<laughs>
ยิ่งกว่าหวยอีกนะคะ
ตรวจ อะไรนะฮะ
ยิ่งกว่าหวยอีก
โอ้โหคล้ายๆกันฮะปีเดียวกัน
ตื่นเต้นกว่าแอฟอีกเลยแบบเอ๊ะ
ตอนนี้พี่แอฟก็เลยต้องทำตัวให้สบายไม่เครียดไม่อะไรใช่ไหม
โอ้โหแต่ก็เครียดอยู่ดีอะแต่เครียดเรื่องงานไม่ได้เครียดเรื่องนี้อะค่ะ
ที่ไม่ได้รับละครเพราะว่าเตรียมตัวจะมีน้องด้วยหรือเปล่าคะพี่แอฟ
ก็ด้วยค่ะ แต่จริงๆแล้วก็คือเรื่องตอนนี้ทำงานกับสงกรานต์ด้วยค่ะ
วางไว้ไหมคะว่าอีกสักนานแค่ไหนแล้วจะรับละครเพราะคนถามมาเยอะจริงๆ หรือว่าคุณสามีมีประกาศสิทธิ์มายังไงหรือเปล่า
อ๋อไม่มีไม่
ไม่เคยเลยครับผมบอกว่า ถ้าอยากจะเล่นละครผมก็ไม่ได้คัดค้านนะครับเพราะว่าเขาก็เล่นมาตั้งแต่เด็กเขาชอบไงแต่ว่า ก็ยังไงถ้าอยากจะเล่นก็ขอแบบมีลูกก่อนเพราะเดี๋ยวถ้าเล่นแล้วเดี๋ยวมันต้องเสียเวลาหายไปปี2 ปีใช่ไหมอายุเดี๋ยวอายุมันยิ่งเยอะขึ้นมันก็มียิ่งยากขึ้นนะฮะครับ
ตอนนี้ก็มีเล็งปรึกษาแพทย์แล้วเหมือนกันใช่ไหมพี่อยาก
ก็หาคุณหมอในแง่ของด้านสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้สุขภาพแข็งแรงอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรพิเศษ
แต่ถ้าไม่ สำเร็จจริงๆก็อาจจะต้อง
ใช่เพราะจริงๆแล้วอันนี้ก็ยังเป็นระยะเวลาสั้นๆเองค่ะเขาบอกว่าอันนี้ยังไม่ได้ถือว่าผิดปกติอะไร
ใช่
ค่ะ
งั้นแฟนๆอีกพักหนึ่งพักใหญ่เลยใช่ไหมคะเรื่องละคร
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะแต่ตอนนี้ก็คิดถึงช่องสามนั่งดูก็คิดถึง
ครับ
ฝากถึงแฟนๆด้วยไหมคะที่คิดถึงผลงานเราอะไรอย่างเงี้ย
ก ก็คิดถึง <laughs> การทำงานในกองละครเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากค่ะทุกครั้งที่มีคนเข้ามาทักทายนะคะ ถามว่าเมื่อไหร่จะเล่นละครอีกอะไรก็ เป็นความชื่นใจเป็นกำลังใจของแอฟจริงๆค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ เจอที่ไหนก็ทักทายได้ถึงจะไม่ได้เจอในจอก็เถอะค่ะ
สงกรานต์อยากเห็นแอฟเล่นละครไหมคะ
ผมนะครับผมก็ดีครับเวลาดูก็เพลินดีอย่างล่าสุดเขามันรีรันผมก็แอบดูอยู่บ้างนะฮะใช่ก็
โอ้
ช่วยเรตติ้งได้มากเลยนะคะ
จริงเหรอ
นะฮะ
เนี่ย
แน่นอนเราเปิดดูตลอดเวลาแล้วฮะครับ
โอเคนะคะ
ครับ
อ่ะดูช่วงนี้หวานเหลือเกินค่ะเห็นแบบว่าฝ่ายหญิงลงรูปแบบค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ก็ไม่ได้หวานขนาดนั้นนะฮะไม่ได้หวานขนาดนั้นก็
อือหือ
ตอนที่ไปเที่ยวก็เหมือนกับว่าถ่ายรูปเล่นกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
แต่เหมือนเราลงรูปน้อยแต่ว่าผู้หญิงลงรูปเยอะก็เลยเหมือนแบบโดน
เหมือนค่อนข้างเปิดเผยนะทางผู้หญิงอะไรเงี้ยเปิดตัวอะไร
ใช่เหมือน ใช่
<laughs> ก็ไม่ได้เปิดตัวหรือเปิดเผยอะไรไม่ได้ตั้งใจที่จะปิดบังหรืออะไรเลยครับก็